สวัสดีครับ คลิปนี้ขอเข้าบรรยากาศ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบสาม Asian Cup ที่กาตาร์นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้นะครับก็ชิงลำดับที่ สาม นะครับ เพื่อหาตัวแทนไป เอ่อเข้ารอบอัตโนมัติเป็นทีมที่ สาม นะครับ ตอนนี้เราได้แล้วแหละ คู่ชิงชนะเลิศก็คือญี่ปุ่นกับอุซเบย์นะครับซึ่งจะคิกออฟกันในวันพรุ่งนี้นะครับ ไปโอลิมปิกเรียบร้อยแล้ว เย็นนี้นะครับ ประเทศอิรักแล้วก็อินโดนีเซียนะครับ จะลงคิกออฟกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่ง ใครชนะตามญี่ปุ่นและอุซเบย์ไปนะครับ เออ อะไรประมาณนี้ ส่วนทีมที่แพ้ในลำดับที่สามเนี่ย ชิงลำดับที่สามเนี่ย จะไปเพย์ออฟกับกลุ่มคอนคาเคฟประเทศกินีนะครับ ที่รอคิกออฟกันอยู่นะครับ โดยจะหา The Winner ของ Play Off เนี่ย หรือจุดห้าทีมของเอเชียเนี่ยเข้ารอบไปโอลิมปิกนะครับผม คลิปก่อนหน้านี้ก็แอดทำสายสายรอไว้แล้วนะครับสำหรับคู่นี้จะเข้าไปเจอเจอในกลุ่ม A นะครับ ประกอบด้วยฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา และนิวซีแลนด์นะครับเอ่อระหว่างอิรัก อินโดนีเซีย และกินีนี่แหละสามทีมนี่แหละ จะไปอยู่ร่วมสายสายสาย A นะครับ ซึ่งเป็นสายที่ไม่ค่อยแข็งมาก แต่ว่าฝรั่งเศสก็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 ว่ากันไปนะครับ แต่แต่อีกสามทีมเนี่ย ระหว่างอิรัก อินโดนีเซีย แล้วก็กินีน่าจะสู้ได้นะครับ เอาหนึ่งทีมนะครับ เออ เอาหนึ่งทีมเข้าไป ระหว่างอิรัก อินโดนีเซียเนี่ยสองทีมเนี่ยจะมีทีมใดทีมหนึ่งเข้าแน่ๆนะครับ และใครหลุดจากนัดชิงที่สามเนี่ยจะไปเจอกินี ดังนั้นเหมาเหมารวมๆเลยก็คืออิรัก อินโดนีเซีย แล้วก็กินีเนี่ย จะมีทีมที่อกหักแค่ทีมเดียว <laughs> ไม่รู้จะเป็นทีมไหน แต่ขออย่าให้เป็นทางทางโซนเราก็แล้วกัน ขอให้ทีมจากอาเซียนเราเข้าไปหนึ่งในสองในสามทีมนี่ขอให้อาเซียนเราเข้าไป โอ้โอกาสเราดีมากเลยนะครับ โอกาสดีมากเลย เอ๊ะทำไมไม่เป็นทีมชาติไทยช้างศึกเราเนาะ แต่ก็ต้องผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้องกลับมาวนหาแนวทางแก้ไขแก้ลำเลยนะฮะ เพราะว่าไม่อยากให้เกิดซ้ำซากนะครับ วันนี้คุณปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับ โอ้โห ฮีโร่ในดวงใจพูดได้ดีมากเลยทำไมอย่างเงี้ยทำไมต้องให้สโมสรไปทำน่ะ ยู ยี่สิบสาม ให้บุรีรัมย์ทำน่ะ เออ ก็แอดไม่เข้าใจเหตุผลนะครับแต่ว่าคงมีนัยยะอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าแผนงานนี้ ที่ให้สโมสรเป็นคนทำนะ หมายความว่าอย่างไรเพราะว่า แอดไม่ได้ตามข่าวหรอกเพราะว่า เอาละใครทำก็เป็นช้างศึกเหมือนกันอะไรประมาณนี้ หรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าแอดคิดอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่าในความโลกแห่งความเป็นจริงโลกแห่งความเป็นสากลนะทุกๆชาติเนี่ย สมาคมไม่หรอครับเขาทำไม่ใช่หรอครับเป็นตัวแทนทีมชาติไทยแล้วไปให้สโมสรทำได้อย่างไรอะไรประมาณนี้ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าโครงสร้างเป็นอย่างไรอะไรประมาณนี้แต่คุณปิยพงศ์พูดได้ได้ได้แจ่มมากเลยอยากให้ สมาคมเนี่ยดึงมาจากสโมสร แล้วก็ หลายๆท่านในความคิดเหมือนกับแอนนี่เรา สโมสรต้องใหญ่กว่าสมาคมอะไรประมาณนี้แหละ เออเมื่อสมาคมฟุตบอลไทยอ่ะ ขอให้ดึงนักเตะทีมชาติไทยมาเนี่ยต้องอยากให้แบบว่ากระตือรือร้นอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ก็อย่างว่าละสโมสรเขาเป็นคนจ่ายเงินให้กับนักเตะเนาะ เออก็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 พอเข้าใจได้แล้วก็บางบางอย่างก็ไปบังคับสโมสรไม่ได้หนีตกชั้นกันอยู่ก็มีอะไรประมาณนี้ สุดท้ายก็ไปดึงนักเตะ เออ ที่ไม่ใช่ตัวหลักในลักษณะที่ว่าดึงน้องๆที่ไม่ใช่ตัวหลักมาอะไรประมาณนี้ หรือเปล่าอะไรประมาณนี้อันนี้แอดพูดรวมๆนะครับเพราะว่ามันผ่านไปหมดแล้ว ก็หวังว่าในสิ่งที่คุณปิยพงศ์พูดถึงเนี่ย จะนำไปสู่ประโยชน์อย่างแท้จริงของทีมช้างศึกไม่ว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่อะไรประมาณนี้แหละฮะ เออเพื่อ คุณปิยพงศ์ทิ้งท้ายว่าเพื่อประโยชน์สูงสุดของของทีมชาติไทยแหละไม่ใช่ว่า สมมุตินะครับ ทีมสโมสร A เอาไปทำเนี่ยเขาก็ดึงเฉพาะ อะคาเดมี่ ของสโมสร A เข้าไปทำเข้าไปติดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะแกอาจจะบุนวนไปทางนั้นด้วยอะไรประมาณนี้แอดฟังอยู่ก็เออก็มีเหตุผลนะอะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้สายทางนั้นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ฮะ ก็อยากให้สมาคมในส่วนตัวของแอดน่ะไม่มีใครเขาทำกันอย่างนั้นหรอกไม่ทีมชาติอังกฤษเออทีมชาติไหนเออเขาไม่น่าจะทำอย่างนั้น สมาคมทำเขาก็ต้องมีเงินทุนแล้วก็ มีมี มี มีจากเงินของการกีฬาแหละเอามาสนับสนุนทีมชาติไทยมันต้องมีอยู่แล้วดิต้องมีอยู่แล้วดิถึงจะไปรอดอะไรประมาณนี้ ก็ลองลอง ไอเนี่ยกันดูอีกสักเที่ยวหนึ่งครับลองเสด็จเบ็ดน้ำกันดูอีกสักเที่ยวหนึ่ง ก็อยากอยากจะเห็น เราแฟนฟุตบอลชาวไทยทีมช้างศึกอยากเห็น ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยไปแบบอินโดนีเซียนี่ไปแบบในหน้าจอเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปแบบเนี้ยอืม ให้ได้ลุ้นได้อะไรได้เชียร์ตามเชียร์อะไรประมาณนี้ทำให้สุดฝีมืออย่างเงี้ย ทำให้สุดสุดขั้วอะไรประมาณนี้พบกับประเทศอิรักเห็นไหมเราเรายังชนะอิรักได้เลยนะสองศูนย์เห็นไหมเออต้องทำดีๆแต่แต่ติงนิดหนึ่งว่าเออเด็กไม่ฟิตอะไรมาเนี่ยโอ้ไม่ไม่อยากได้ยินนะบางเงี้ย <laughs> แต่ในความเป็นจริงอาจจะไม่ฟิตก็ได้แต่ว่าไม่อยากได้ยินอะไรประมาณนี้อยากให้ไปด้วยกันแล้วก็ทำให้ดีที่สุดอะไรประมาณนี้แพ้ด้วยฝีมือจริงๆอะไรประมาณนี้ เอออ่ะประมาณนี้ครับแอดก็เสียงเล็กๆแล้วเนาะ ก็ขอให้ทีมอินโดนีเซียชนะอิรักนะครับแอดเชียร์อาเซียนด้วยกันขอให้เข้าไปโอลิมปิกครับอิรักก็ให้ไปไปไปบู๊กับกินีถ้าอยากจะเข้าก็ไปชนะกินีไปอะไรประมาณนี้เอออ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ